Mettā buddha ระลึก จิตติ จิตตัง bandhanaṃ piyaṃ mama cetasikaṃ bandhaṃ piyaṃ mama na mettā mama mā buddha mama dhamma mama saṅgho mama หากมึงไม่มาให้มึงแตกอกแตกตายเป็นสามภาคเจ็ดภาคเถิด Buddha doso mano cittaṃ sagge cittaṃ bandhanaṃ piyaṃ mama ehi cittamāni mā. โอมพุทธมามะ พระเจ้ากูสาระดมรันจวนโมรันจวนใจพุทธ สีผึ้งหึ่งทาฤดูจิตใจให้มึงเป็นนมกามเปื่อยย้อย คามหลงไหลสมประสงค์สวัสดิ์อาหาพระเพลิงพระนาฤฤชาฤชาฤชาโอมสหมติด หลายใจหีควยดังกับหีดังไม้มือ ให้คนรักมึงไวๆ โอมนะโมร่ำรวยมหาร่ำรวยให้มึงร่ำรำ โอมโอมเสียงหีหีแหกบ้านแหกหน้าคนตัดเงิน โอมหีส่วนหีเสกหีเลขหียันหีฟันหีหมอหมอพญากระดอดันดันทรคิด เย็ดหีสะขี้หีติดมึงโพยพาโพยผิดมหันตวามาไวๆ นั่นนี่แหละหีใหญ่ดีนะ โอ้ เข้ามาเย็ดสิ โอมประสังตับติดประสิทธิโยนีวาลึงคะโยคะ โยนีวาสังวาสังมะมะโยคะสัมปติ คะขี่คะขี่คะดุดหลงคะหลงอุดขี้คะขี้สองกลางมือ ขี้สองใบยังตีนหีขี้กลางแดดขี้กลางแตก ขี้หอยสามแห่งระหว่างหูอมเข้าขี้เต้าสองแขน หื้อมึงฟันอยู่กลางปาก หื้อขี้ดากอยู่กลางก้น โอมขี้สองเบ้าเข้าปูสองหู โอมดังหูสองรูดูเข้ามาหาขี้ไก่เนี่ยมึงนี้ หื้อมึงเข้าใจกลางเขาไผควยดัน หื้อมึงได้หีใหญ่กูจักไว้แต่ตังหลาย หื้อมึงโลมมาได้หื้อเด้อ เด้อ เด้อ หนังเด้อ โอมสาสู โอมติด โอมปฏิกู อิมัสสมิง มหาเลเลตัสไอ อีตังหลายที่กูได้เอ่ยจื่อมาตะกี้นะ ขอหื้อมึงฮักกั๋นนะ โอมปฏิปสังตันติ อภิวันทันติ จุจุกัปปะกะ จุจิจิ จุจอจอสัมปติ โอมไออีไออาหังอสัมปติ โอมระโรมหาอีอีสวดหีเสกหีเสกหีเลขหียันหีคาถาหีมาโอมปฏิกนามะ กามะตัณหาภะคินีเมนะมานังสัมมโส ยุตตโท ยุตตะแห่งนามะพระอริยเจ้า คงหมายหื้อนามตังหลาย หื้อมึงสู่ฮักกั๋นลงกั๋น หื้อสู่สองคนได้ฮักกั๋น ดังคำมหานา โอมปฏิปทาสีเนยะ ออสัญญาคิปิยำเหล่าสีญากาสีญาคาปิสราปินะออปิสันโอตติอินจตายะ ปิยะปุตเตปุเตเอตามิปิสีจิตาปโรธามะมายานะนาวะวะเมอุทาอาชาราชาติเรปุตเตตังนะมะปะทะกาสะปิโสยิเยวะสัพพะสีเนหัง จะปูชิตังสัพพะโกธังวินาสติสัพพะสิทธิสวะอีหิมะมะหินะธรรมนังเวกุภะเตอีหิจระพุทธานิยานังสัตตังมรณะปิมังคะเล โอมพุทธนะโมพุทธายะ หิตังพันธนังปิยมะมะสัพพะสิเนหะ ครูบาอาจาริยังมะเมหะตังหลายมันเดินสหกุณกะอีหิมะมัง สุขวัฑฒโก สิริวัฑฒกายะสวะพุทธาอาริสัพพีทะกะทุกขายะอนังพุทธสัพพะตาอันตังพุทธชีวะชีวังสรณังคัจฉามิ รักกันจนสิ้นชีวังสรณังติดตัง อ้าว